บ่อบอลเด็กเชียงใหม่ บ่อบอลที่ใหญ่ที่สุด ของเล่นเต็มไปหมดเลย ไปแล้วไปแล้วไปไหนไปไหนอ้าวขึ้นไปเร็ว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 อาชิโดขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เฮ้ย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 ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วโอ้โหสายเต็มไปหมดเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ระวัง
เด็กเขากำลัง
ไปแล้ว ว้ายคุณพ่อไปด้วย คุณพ่อตามไปแล้ว ชิโดไปอันใหญ่แล้ว เฮ้ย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  ขึ้นไปขึ้นไป
หนูก็ไปอีกคัน
ไปไหนไปไหนไปไหน เอาขึ้นไปยังขึ้นไปยัง ขึ้นไปยัง เอาพ่อจะขึ้นไปได้ยังไงน่ะ
มันมีแค่สองอันขึ้นทั้งสองมันจะขายเหมือนกัน
เอาแล้วขึ้นไปแล้วปีนไปแล้วว้ายว้าย เด็กโคงขึ้นไปแล้วตัวเบลอเลย เย่เย่ก่อนเย่ก่อน อะไรนะ ลงสไลเดอร์เลยลูก เดี๋ยวพ่อไปดู
อันนี้คือผมชิงช้า
เอาจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไปแล้วไปแล้วโอ้โห
หน้าต่างครบเสร็จ
เอาปีนดิปีนดิ เฮ้ย สองสามสี่ โอ้โห เอาหัวโบง เราจะไปขึ้นยานอวกาศกัน เฮ้ย หัว ไปแล้ว อาชิโร่โบกมือหน่อย เดี๋ยวพ่อไปรอตรงนู้นนะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ว้ายเซนโซมา โอ้โห อาชิโนมาแล้ว ว้าว ไปแล้วแฮมเบอร์เกอร์ใหญ่แล้วดึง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  วู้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  โหเนื้อทรายมัน ละเอียดมากเลยนะ ทรายนุ่มไหมทรายนุ่มไหม ทรายเข้าตาเหรอ เอาแล้วเซนโซขึ้นไปแล้ว เซนโซขึ้นไปแล้ว เฮ้ยโอ้โห ไปแล้ว เฮ้ย ไหนอะ มาแล้วมาแล้ว เย้ โอ้อันนี้ไต่ขึ้นที่สูง แหมมาดูน้องคนนี้จะกล้าหรือเปล่า มาไม่กล้ายังเด็กอยู่ โห น่ะพี่เขาปีนไปโน่นแล้วน่ะ ชิโนจะไปปีนแล้ว ปีนได้ไหมสูงนะ ชึดชึดชึดเอาแล้วเป็นลิงแล้วว้าย เย้โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย ไปแล้วหลอดอุโมงค์ไปแล้ว เฮ้ย โอ้โหยา